ตำนานรักนิรันดร์ ผีนางตะเคียน ท่ามกลางป่าใหญ่รกครึ้ม ริมแม่น้ำโขง ต้นตะเคียนโบราณอายุนับร้อยปียืนโดดเด่นเป็นสง่า กิ่งก้านสาขาสยายไหวไปตามสายลม เสียงใบไม้กระทบกันดังระงมกึกก้องไปทั่วบริเวณ ใต้ร่มเงาของต้นตะเคียนนี้ มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับวิญญาณสาวสวยนามว่าสร้อย สร้อยเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่งดงาม เธออาศัยอยู่กับครอบครัวริมแม่น้ำโขง ชีวิตของเธอบริสุทธิ์เรียบง่าย เต็มไปด้วยความสุข สร้อยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลำแพน ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก เติบโตมาด้วยกัน เล่นด้วยกัน เรียนด้วยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง มีหนุ่มรูปงามมาจากเมืองหลวงนามว่าก้อง เดินทางมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านของสร้อย ก้องประทับใจในความงามและความเป็นกุลสตรีของสร้อย ทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว จนอยู่มาวันหนึ่ง ก้องจำเป็นต้องกลับเข้าไปในเมือง เพื่อจัดการกับธุระส่วนตัว ก้องสัญญาว่าจะกลับมาหาสร้อยหลังจากเขาจัดการธุระที่ในเมืองเสร็จเรียบร้อย สร้อยรอคอยก้องด้วยความหวังและใจจดใจจ่อ แต่ก้องกลับไม่ปรากฏตัวอีกเลย ข่าวลือหนาหูว่าก้องแต่งงานกับหญิงสาวจากตระกูลร่ำรวย สร้อยเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก หัวใจของเธอแหลกสลาย เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองใต้ต้นตะเคียนโบราณนั้น หลังจากนั้น วิญญาณของสร้อยก็วนเวียนอยู่ใต้ต้นตะเคียน เธอร้องไห้คร่ำครวญด้วยความโศกเศร้า ผู้คนต่างขนานนามเธอว่า นางตะเคียน นางตะเคียนมักปรากฏตัวให้ผู้คนเห็น โดยเฉพาะเด็กหนุ่มที่หน้าตาดี เธอจะพยายามล่อลวงพวกเขาให้มาหาเธอใต้ต้นตะเคียน และเอาชีวิตพวกเขาไปเพื่อเป็นการแก้แค้นชายหนุ่มที่ทรยศต่อเธอ หลายต่อหลายคนพยายามช่วยนางตะเคียนให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม มีทั้งพระภิกษุ นักบวชและหมอผี แต่ล้วนไม่สำเร็จ วิญญาณของเธอยังคงจมอยู่กับความแค้นและความเศร้าโศก กาลเวลาผ่านไป ต้นตะเคียนโบราณค่อยๆล้มตาย เหลือเพียงซากต้นตะเคียนที่ผุพัง แต่เรื่องราวของนางตะเคียนยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เตือนใจผู้คนให้รู้จักรักษาคำมั่นสัญญา และไม่ทอดทิ้งคนที่รักเรา ในบางตำนานเล่าว่า นางตะเคียนยังคงรอคอยก้องอยู่ใต้ต้นตะเคียน โดยเธอหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะกลับมาหาเธอ และขอโทษสำหรับสิ่งที่เขาทำผิดต่อเธอ